อ้าวคุณผู้ชม สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บผมไอซ์จักรพันธ์กนสูตรครับ
ค่ะและกิฟต์กชวราณัฐภักดิ์พบประภาค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ SC Sneak Peek รายการที่จะพาคุณผู้ชม มาชมโครงการคุณภาพจาก SC Asset
ใช่ วันนี้ไม่ธรรมดาคุณนาย เราไม่ได้มาแบบปกติ
วันนี้เรา ทำไมฮะ เรามาไม่ปกติ
เรานั่ง BTS มาค่ะ
ถูกต้องครับ เราลงที่นี่เลยสถานีอ่อนนุชนั่นเอง BTS สายสีเขียว ซึ่งมีโครงการของ
ใช่
SC Asset ติดเลย ติด BTS เลย
ใช่เรียกได้ว่าใกล้ BTS สามารถเดินไปได้เลย วันนี้เราก็จะมาทดสอบกันว่าระยะเดินจาก BTS อ่อนนุชสเตชันเนี่ย มันจะใกล้อย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่าแน่
ใช่ครับ ที่นี่คือโครงการ Chambers on Station ครับ คอนโดอารมณ์บ้านใจกลางสุขุมวิทนั่นเองคุณกิฟต์
ใช่ แล้ววันนี้เราก็เถียงกันมาตลอดทางเลยค่ะว่ามันมีห้องสอง type
ใช่ คือที่เนี่ยมีห้อง2 type เนาะก็คือ one bedroom ขนาด26 ตารางเมตร
26
กับ one bedroom plus ขนาด 35 ตารางเมตร ซึ่ง เฮ้ย จะซื้อห้องไหนด
ใช่
ี
อันไหนดีกว่ากัน ห้องขนาดไหนเหมาะกับใคร ราคาจะเป็นยังไง
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ใกล้นี่เลย พอลง
นี่
BTS ปุ๊บ
เจอเลยค่ะ
เซนจูรี่ติดหน้าปากซอยสุขุมวิท 81 เลยคุณผู้ชม เป็นไง และฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโลตัสอ่อนนุชโอ้โห
สบายมากสะดวก สะดวกสบายมากคุณไอนี่คือแวะเข้าไปกินกาแฟได้ก่อนเลย
ถูกต้องไปเดี๋ยวเราไปกินกาแฟไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า
ไปค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
one bedroom กับ one bedroom plus ภารกิจของเราวันนี้นะครับ ห้องไหนดีที่น่าซื้อที่สุด อยากรู้แล้วไหม
ไปค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเดินกันเข้าไปที่แชมเบอร์เลยครับ
ถึงแล้ว
โอ้โห คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราได้เดินมาถึงที่โครงการ Chambers on New Station กันแล้ว
ใช่แล้วค่ะ สบายมากเลยยังไม่เหนื่อยเลย
<laughs> เหงื่อยังไม่ทันออกเลยคุณผู้ชม 230 เมตรจาก BTS อ่อนนุชถึงโครงการเลยคุณกิฟต์
ใช่ เรียกได้ว่าทำเลเนี่ยนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ เขายังใกล้ทางด่วนสุขุมวิท 50 แล้วก็ลงสุขุมวิท 62 ก็สบายมากเลยค่ะเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บเลี้ยวเข้าซ้ายเข้ามาได้เลย
ถูกต้อง ต้องบอกว่าที่นี่นะครับคอนเซปต์เนี่ยคือจะไม่เหมือนกับคอนโดที่แบบอยู่ในย่านนี้นะจะเป็นคอนโดสไตล์แบบคอนโดอารมณ์บ้าน
ใช
จะมีความ
่
cozy ความ warm ความอบอุ่นแบบผมว่าหลายคนน่าจะอยากดูแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะพาคุณผู้ชมมาดูการเริ่มต้นที่ตึก A เลยนะฮะอาคาร
ค่ะ
A นะครับ เชิญเลยครับ
ว้าว ใหญ่มากค่ะ
ล็อบบี้ที่นี่ต้องบอกว่าโอ่โถงแล้วยิ่งใหญ่อลังการมากคุณกิฟต์
มี2ชั้นด้วยคุณนายที่สำคัญ
ใช่ เป็นล็อบบี้2ชั้นคุณผู้ชม นี่คือคอนโด low rise นะ ไม่ใช่ high rise แต่เขาให้แบบพื้นที่ตรงนี้คือเป็นแบบจุดนั่งพักนั่งเล่นทำงาน
จริง อืม
หรือชั้น 2 ใครที่ต้องการความสงบก็สามารถขึ้นไปนั่งตรงนั้นได้
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าแบบมันเป็นคอนโดแบบ low rise lobby มันต้องแบบ แค่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ตามจำนวนเนาะ
ใช่ครับต้องบอกว่า
อันนี้คือใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากๆแล้วที่นี่นะครับมีถึง3ตึกด้วยกันเนาะตึก A ตึก B ตึก C มีทั้งหมด400กว่าห้องก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะ
อืม ใช่ประมาณ 487 ยูนิตแยก 3 อาคารก็เฉลี่ยแล้วก็คือไม่ได้อึดอัดอ่ะ
ใช่ ไม่ได้อึดอัดก็จะทำให้แต่ละตึกแต่ละตึกเนี่ยจำนวนห้องไม่ได้เยอะมาก
ใช่ อืม
โอเคครับข้างหลังของผมหลายคนน่าจะอยากดูแล้ว
นี่โอ้โหตามที่เขาอ้างไว้จริงๆด้วยเลยว่าเป็นคอนโดสไตล์อารมณ์บ้านนะคะ
พอเดินเชื่อมออกมาจากล็อบบี้ตึก A นะครับก็จะเจอกับ
อืม
Hidden Courtyard นั่นเองคุณกิฟต์โอ้โห
นี่ โห
นี่เราแต่งตัวมาเข้ามากเลยนะ
<laughs> ร่มรื่นมากเลยค่ะคุณไอซ์
<laughs> เราแต่งตัวมาเข้ากับบรรยากาศที่นี่มาก
นี่ทางด้านนี้เลยค่ะ
นะ ก็จะมีมุมนั่งเล่นมุมพักผ่อน
โอ้ยน่ารักมาก
นี่เลยเสียบโทรศัพท์เสียบ iPad นั่งทำงานได้
โอ้ ดี
สบายๆเลยคือมุมนี้ใครที่มาเนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปมาเช็คอินกัน
น่ารักมากเลยอ่ะเพราะคือนั่งทำงานเป็นส่วนตัวในบริเวณนี้เลย
เห็นไหมบอกแล้วว่าที่นี่ไม่เหมือนกับคอนโดที่อื่นแน่นอน
อืม
นะฮะต้องบอกว่านี่เราอยู่ใจกลางสุขุมวิทนะ BTS อ่อนนุชนะครับและเดินเชื่อมเข้าไปก็จะเป็นกับ
ค่ะ นี่
Library Room นะครับใครที่อยากที่จะ มานั่งทำงานนั่งพักผ่อนนะคุณผู้ชมเห็นไหม
อ๋อ อ่า ก็จะมีโต๊ะแบบสำหรับคุยประชุมอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันแล้วก็เป็น่วิวสวนด้วย
ถูก ใช จะเปิดรับบรรยากาศก็ได้เลยเต็มที่นะฮะ
อ่าใช่เพราะว่าถ้าลมดีอากาศดีก็นั่งตากอากาศแบบนี้ได้เลยนะคะ
สบายๆถัดจากตึก A
ค่ะ
ก็จะเป็นตึก B ครับคุณกิฟต์ตึก B เนี่ยก็จะมีส่วนกลางที่เป็น
อืม
step garden
เขาก็จะเป็นสวนนะคะเหมือนสวนหย่อมของอาคารบีแล้วก็เป็น step ให้เราสามารถมานั่งพักผ่อนนั่งอ่านหนังสือหรือนั่งทำงานก็ได้
สวยนะคือมีแบบพื้นที่สีเขียวเนี่ยแทบจะทุกจุดของโครงการเลยนะ
อืม จริงต้นไม้นี่เยอะมากเลยนะคะคุณไหน
โอเค
ร่มรื่น
เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของที่นี่เลยเขาบอกว่าที่นี่สวยมากในเรื่องของสระว่ายน้ำที่ตึก
ค่ะ
C ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึก C นะครับคุณผู้ชม
โอ้โห ใหญ่มาก
นี่คือฟิตเนสเป็นไง
ใช
โอ้โหเขาให้กันแบบเต็มที่เลยนะ
่ จริงหุยมีทั้งโซนที่เป็น weight training มีอุปกรณ์เยอะมากๆนะคะที่นับอยู่ตรงนี้นี่ประมาณเกือบ10
เป็น10กว่าตัวลู่วิ่งอะไรก็เตรียมที่เลยก็คือคุณผู้ชมสามารถที่จะออกกำลังกายไปได้ take view สวนหรือจะ take view ฝั่งสระว่ายน้ำ
มี double view ด้วยก็คือเขาจัดไว้เป็น landscape สวยๆทางด้านนี้แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำ
โอ้ หลายคนผมว่าอยากเห็นสระแล้วเริ่มแบบว่าเฮ้ยข้างหลังคืออะไรอ่ะมีน้ำพุมีน้ำตกอะไรอ่ะ
เออมีน้ำ ใช่สวย
เดี๋ยวมาดูกันเลยครับต้องบอกว่าสระว่ายน้ำที่นี่นะออกแบบมาได้แบบเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเหมือนแบบโอ้
เหมือนอยู่รีสอร์ท <laughs>
ดู
เออเหมือนอยู่รีสอร์ทจริงๆอ่ะ
ได้ยินเสียงน้ำเห็นไหมได้มีสระเด็กสระผู้ใหญ
อ๋อ นี่
นี่เลยไฮไลท์ของที่นี่เลยคุณผู้ชม
มี sunken seat ด้วย อืม
คือบรรยากาศดีมาก
ดีมากจริงๆคุณไอคุณไปว่ายน้ำตรงนี้สิ
คือถ้าคุณผู้หญิงแบบอยากโชว์นิดนึงนะใส่แบบชุดว่ายน้ำสวยๆ
ว่ายผ่านนี้ไปเลย
ว่ายผ่านตรงนี้โพสท่าเท่ๆผมว่าตรงนี้มันเป็นมุมที่แบบว่า
เฮ้ยดีอ่ะเนี่ยเหมือนอยู่ในรีสอร์ทเลยแบบมานั่งพักผ่อนน่ะ
เป็นไงบรรยากาศ
ไง ด
คือแบบเอ๊ะหัวหินหรือเปล่า
ี นี่เขายังมีโซนที่เป็นจากุซี่ด้วยนะบริเวณด้านหลัง
ใช่ครับที่ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือโดยมีทั้งสระเด็กและก็สระผู้ใหญ่เนาะ
และที่สำคัญเขามีห้องที่เป็น pool access ด้วยบริเวณด้านนี้
นั่นเลย จะมีแค่3 ห้อง 3ยูนิต่เท่านั้นในโครงการนะครับซึ่งตอนนี้
3 ยูนิตใช ขายไปแล้วด้วยเหลือแค่1 ยูนิตเท่านั้น
ขายไปแล้ว เหลือยูนิตเดียวนะฮะ
ถ้าใครชื่นชอบเนาะ
ราคาพิเศษด้วยใครที่ชอบแบบอารมณ์แบบอยากมี pool party ส่วนตัวเปิดจากห้อง One Bedroom Plus และเดินออกสระได้นี่คือต้องมาดูนะมาถึงประเด็นที่เราเถียงกันตั้งแต่บน
<laughs>
BTS ไม่จบไม่สิ้นสักทีคุณกิฟต์ One Bedroom กับ One Bedroom Plus
อืม
ผมอยากจะเห็นห้องที่นี่แล้วว่า อะไรอ่ะจะเอาห้องไหนดีอ่ะงงไปหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือข้อดีมันเยอะเดี๋ยวต้องพาไปดู
ต้องพาไปดูเดี๋ยวเราไปดูห้องจริงกันเลยผมว่ายังไง
ใช่
One Bedroom Plus 35 ตารางเมตรก็กินขาด
ดู 26 ตารางเมตร one bedroom ก่อนค่ะแล้วคุณจะจบที่ 1 ห้องนอนก็พอ
ไม่จริงไปดูดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะอยากจะรู้เหมือนกันเอ๊ะมันจะดีขนาดไหน
อ่ะไปค่ะ ได้เลยมาดูเลย กิฟจะพามาดูในส่วนของ1ห้องนอนค่ะว่ามันจะพิเศษยังไงนี่ ก่อนจะเข้านะคะเขามีระบบ digital door lock ด้วยค่ะซึ่งเขาสามารถทำได้3ระบบก็คือเป็นรหัสเป็นคีย์การ์ดแล้วก็เป็น
ครับ
fingerprint
อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยค่ะ
ไหนดูซิว่า one bedroom จะมาสู้ห้องผมได้ไง
นี่ เชิญนั่งเลยค่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ
อ่ะไหนมันดียังไงครับห้องนี้
อันนี้นะคะก็จะเป็น1ห้องนอนขนาด26ตารางเมตรค่ะ
ครับ
เห็น26ตารางเมตรอย่างนี้นะคะเป็นห้องหน้ากว้างค่ะ ซึ่งความพิเศษเนี่ยนั่งเป็นไงคะสบายไหมคะ
สบายมาก
ปกติ26ตารางเมตรนะคะระยะดูทีวีเป็นไงคุณไอซ์
จะสั้นเนาะจะแคบเนาะ
ใช่ สั้นแต่นี่คือแบบว่านั่งดูทีวีแบบเป็นไงระยะสบายเพื่อนมาก็ยังมีพื้นที่รองรับ
เออ
ที่สำคัญนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนด้วย
อ่ะมีส่วนไหนบ้าง
นี่ ส่วนแรกที่เรานั่งอยู่ก็คือส่วนของห้องรับแขกซึ่งแน่นอนค่ะเป็นห้องหน้ากว้างแล้วก็ส่วนที่2ค่ะก็คือจะเป็นส่วนของห้องนอนซึ่งเขาก็จะทำประตูบานเลื่อนฉากกั้นแบบนี้ให้เลย
ครับ อ๋อ
มีด้วยกัน 3ตอน เป็นยังไงล่ะ
อือหือ
นี่นะคะ ก็คือสามารถปิดได้สุด 3 ตอนแบบนี้เลย แบ่งส่วนที่เป็นห้องนอน แล้วก็ห้องนั่งเล่นห้องรับแขกของเรา
ครับ
ที่สำคัญค่ะในห้องนะคะก็ยังเป็นครัวปิดด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวพาไปดู เชิญมาดูทางนี้ได้เลยนะคะคุณไอซ์ถึงแม้จะเป็น 26 ตารางเมตรของเรานะคะ
ไหนครัวเล็กหรือเปล่า
แต่ครัวก็เป็นครัวปิดพื้นที่ให้มากว้างแบบนี้เลยนี่
อุ้ย ครัวใหญ่มาก
แล้วเขาทำเป็นกระจกลอนบังสายตาแบบนี้ด้วยในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเราทำอาหารอยู่หรือไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ย ก็จะไม่เห็นจากบริเวณภายนอก เนี่ย เป็นไงล่ะ
เออ
กระจกลอนบังสายตาคุณไอซ์
ก็จะแบบเป็นเงาเงาเผื่อแบบถือข้าวถือของจะได้ไม่เปิดชนกันก็ยังพอเห็นนิดนึง
ใช่ ต้อง มาค่ะ เข้ามาดูตามมาดูในส่วนในครัวนะคะเขาก็จะให้แผนที่หน้าตาแบบนี้เลย
ครับ ได้อะไรบ้างเนี่ย
ได้ที่เห็นอยู่นี้เลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อเหรอ
hob hood
โอ้โห
ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้าบริเวณ
เครื่องซักผ้าก็ได้
ได้ค่ะ แล้วก็ตู้เย็นบริเวณด้านนอกก็ให้ด้วยนะคะ
โอ้โห
นี่ที่สำคัญมีตัวนี้ด้วย
ไหนคืออะไร
นี
โอ้ไฮ่โซมาก
เป็นไงล่ะชั้นเก็บของแบบไฮดรอลิก ก็คือเราปกติเราผู้หญิงตัวเล็กนี้เราต้องแบบเอื้อมไม่ถึง
อืมต้องเอื้อมนี่มันวุบลงมาได้เลยเนาะ
อันนี้คือสามารถที่จะลงมาได้นี่หยิบใช้งานสบายมากแบบนี้
โอ้โห พอใช้เสร็จปุ๊บก็
เก็บขึ้นไป
เออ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 
เป็นยังไงคะ สะดวกมาก
ไอเดียดีมากเลยอันนี้ห้องน้ำเป็นไงห้องน้ำ
ห้องน้ำก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ นี่
อ
บริเวณห้องน้ำนะคะเขาก็จะให้สุขภัณฑ์มารูปแบบนี้เลยของ
ื ม
American Standard ค่ะ ก็จะมีตัวที่เป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น shower box นะคะ เขาก็จะกั้นเป็นห้องอาบน้ำไว้ให้เลย กระจกก็จะได้เต็มบานแบบนี้เลยค่ะ
อ่ะ26ตารางเมตรไหนมันมีข้อดีอะไรอยากรู้จัง
ข้อดีนะคะก็คือเขาให้มาในรูปแบบ fully furnished เลยค่ะก็คือให้ครบทั้งเฟอร์นิเจอร์ด้วย
อืม เฟอร์นิเจอร์เขาใช้ไฟฟ้าได้
ใช่ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ครบตามที่เห็นเลย ยกเว้นตัวทีวี
อืม
แล้วก็จะมีติดแอร์มาให้
อื ม
2 เครื่องแบบนี้เลยในส่วน living แล้วก็ส่วนห้องนอน
แอร์ได้สองเครื่องด้วย อ่ะ
อ่ะเตียงเขาก็จะให้มานะคะ แต่ว่าเราต้องซื้อในส่วนฟูกเอง
อ่ะก็แล้วแต่ชอบหนาชอบแข็งก็ไปเลือกกันเอง
ใช่ เพราะว่าบางคนเขาก็จะชอบไม่เหมือนกันว่าชอบเตียงนิ่ม
อืม
เตียงแข็ง เตียงอะไรอย่างนี้แล้วเขามีโครงเตียงมาให้
อ่ะอันนี้เข้าใจได้
เขาก็จะ built-in ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าแบบนี้เลย
โอ้โหครบเลยเนาะ
นี่ที่สำคัญนะคะหน้าต่างเขาก็เป็นบานใหญ่แบบนี้คือแสงเข้าถึงห้องนอนหรือห้องของเรา
เออ อืม
ก็จะไม่ทึบค่ะ
พื้นจดฝ้าเลย
นี่ ใช่พื้นจดฝ้าเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ ห้องนี้นะคะราคา
ผมว่าน่าจะต้องมีสัก3 ล้านกว่าไหมห้องที่นี่ฮะจริงเหรอ คุณจะเอาราคามาชนะกับห้อง one bedroom plus ของผมไม่ได้นะ
เห็นฟังก์ชันครบๆแบบนี้นะคะ เขาขายในราคาเพียง 2,990,000 บาทค่ะ
เฮ้ยคุณผู้ชมคือไม่ถึง3 ล้าน
ไม่ถึง 3 ล้าน
โอ้ยตายตายแล้วได้ข่าวว่าตึก A เนี่ยจะหมดแล้ว
ใช่ เพราะว่าขายดีมาก
อืม
ๆ เลยกับ Chamber on Station นะคะ ราคาพิเศษแบบนี้
อื
ยังได้ในส่วนของฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน
ม มีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมีค่าส่วนกลางฟรีให้ 1 ปี
อ่า
ค่ากองทุนนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการโอน
ฟรีให้อีก
3 รายการ
โอ้โหคุณผู้ชม คือราคาก็แบบ คือ ทำงาน first jobber ก็สามารถกู้ได้แล้วอ่ะ
เพิ่งเริ่มทำงาน น่าจะผ่อนประมาณเดือนละประมาณหมื่น
หมื่นนิดๆ
หมื่นนิดๆเราก็สามารถจะมีคอนโดเป็นของตัวเองนะคะ แถมอยู่สบายแบบนี้ห้องหน้ากว้างเป็นยังไงล่ะคะ ทั้งราคาฟังก์ชัน พื้นที่ใช้สอย สิ่งของที่ให้มารวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ เรียกได้ว่า ครบ
ขายเก่งมาก คุณกิฟต์ one bedroom อ่ะมันเล็กไปไหม
อ่ะแล้วยังไงคุณนาย
มันแบบมันแน่นไปผมมันต้องแบบมี space กว้างๆนี่อย่างห้องนี้นะ เป็นห้อง
อ่ะ
one bedroom plus ขนาด 35 ตารางเมตรคุณซื้อห้องนี้ปุ๊บข้อดีไงรู้ไหมมีถังดับเพลิงให้หน้าบ้าน
อ๋อใช่ค่ะไม่ในครัวเราวิ่งออกมาได้คนแรกหยิบก่อน
<laughs> จะบ้าเหรอ
ปลอดภัยกว่า
คือถ้าได้ห้องนี้นะฮะมีถังดับเพลิงอยู่หน้าบ้านเลยเนาะ
ไม่ใช่ มันไม่น่าจะใช่นะคุณนาย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไซส์นี้เลยครับ35 ตารางเม่ตร
โอเค นี
one bedroom plus มัน plus อย่างไงเข้ามาดูกันอ่ะ
อืม ฉันนั่งฟัง
เชิญคุณเชิญนั่งเลยนะฮะ พอเข้ามาปุ๊บห้องนี้เหมาะกับใครต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่แบบว่าอาจจะทำงานมาในระยะหนึ่งแล้ว
อืม
budget อาจจะแบบมีมากกว่าห้อง one bedroom นิดนึงอาจจะขยับขยายนิดนึงนะครับระยะดูทีวีเป็นไง
โอเค
ก็ได้อยู่
สบายอยู่
ก็ไม่ได้แคบเพราะมันกว้างกว่าห้อง
ใช่
one bedroom ธรรมดาเนาะส่วนที่เพิ่มเข้ามานี่เลยคุณผู้ชม
อ๋อ ห้องพลัส
ห้อง plus มัน plus ยังไงก็คือคุณสามารถทำเป็นห้อง work from home ก็ได้เป็นห้องทำงานห้องเล่นโยคะห้องออกกำลังกายหรือถ้าเพื่อนมาปรับเป็นห้องนอนที่2ก็ได้เป็นไงคุ้มไหมเพิ่มมาแค่นิดเดียวเองคุณ
เขาบิวให้แบบนี้เลยเหรอ
ได้หมดเลยนะชั้นนี่เตียงตรงนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าคือได้เหมือนกันครับคุณผู้ชมแล้วในห้องนี้ก็ติดแอร์มาให้ด้วยอีกหนึ่งเครื่องซึ่งทั้งหมดในห้องนี้นะครับจะได้แอร์ทั้งหมด3เครื่องด้วยกันคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเยอะมากมาดูห้องนอนนี่ ห้องนอนครับมีระเบียงให้ด้วยก็คือสามารถที่จะนอนตื่นมาตอนเช้าออกไปสูดอากาศเปิดกระจกออกไปที่ระเบียงข้างนอกก็ได้นะครับตู้เสื้อผ้าก็ได้เนาะเตียงได้แบบนี้นะครับฐานเตียงได้เหมือนกันฟูกก็ แล้วแต่ความชอบก็ไปหาซื้อมาใส่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันคุณกิฟต์จะบอกห้องครัวนี่ภูมิใจนำเสนอมากบอกว่าชนะ
อ่ะค่ะ ยังไงคะ
one bedroom คุณแน่นอน ขั้นแรกเป็นครัวปิดเหมือนกัน
อ่ากระจกก็ให้เป็นกระจกลอน
คล้ายๆกัน
อ่าฮะ
ยังไม่ได้ดูแบบตื่นเต้นเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่ะโอเค
ความตื่นเต้นอยู่ข้างในนี่
มีอะไรคะ
ครัวปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ยังไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
ยัง ยัง
อ่ะตื่นเต้นแล้วคือนี่ L shape
อ๋อ ก็คือจะต่างจากตัว one bedroom คือ one bedroom จะเป็น
ถูกต้อง
I shape นะคะ
ใช
อันนี้ก็คือจะได้ตัว
่
L shape มาตรงนี้ด้วย
ก็จะเพิ่มพื้นที่เห็นไหมฮะจะ
อืม
ผัดต้มแกงทอดจะหั่นผักหั่นอะไรคือแบบพื้นที่ผมว่าเขา
อืม
จัดเต็มมีเหมือนกันมีเหมือนกันนี่โอ้โหคือแบบความสะดวกสบายเป็นไงแล้วนี่ห้องน้ำ
มีไฮดรอลิกเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้เนาะ
ก็เชื่อมเลย นี่เลยคุณผู้ชมห้องน้ำก็เหมือนกันครับมาตรฐานให้สุขภัณฑ์ของ American Standard
อื ม
อ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์กั้นเป็น shower box มาให้เรียบร้อยแล้วแยกส่วนเปียกส่วนแห้งกระจกบานใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้เลย
อืม โอ้ โห บ้านใหญ่จริง
คือบานใหญ่มากนี่คือกระจกแบบ
ใหญ่จริง
<laughs> คือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
ใหญ่มาก
ส่องกันแต่กระจกนะฮะห้องนี้เห็นไหมบอกแล้วว่าคือมันคุ้มมากในฟังก์ชันห้องแบบนี้นะคุณผู้ชมวางชุดโต๊ะกินข้าวได้ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็ให้มา
อืม
ให้โต๊ะกินข้าวเก้าอี้โต๊ะทานข้าวนะครับโซฟาเนาะ sideboard ตรงนี้เป็นไงที่นี่ถือว่าเขาให้แบบคุ้มและจัดเต็มมาก
อืม ใช่ ก็จริงๆเรียกได้ว่าทั้งสองห้องอะค่ะก็คือให้ฟังก์ชันมาดีมากๆเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความกว้างของห้อง
ครับ
การแบ่งสัดส่วนของห้องก็คือเขาแบ่งเป็นฟังก์ชันการใช้งานอย่างลงตัวเลยนะคุณไอซ์แล้วก็เรียกได้ว่าให้มาแบบ
อืม
fully furnished คือได้ครบทั้งเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเลย
ใช่ ใช่ครับ
คือเรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้อย่างนี้ดีกว่า
ถูกต้องครับซึ่งต้องบอกว่าอย่างห้อง35ตารางเมตรเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะอยู่กับแฟน
อืม อ่า
หรือมีลูกแล้วลูกเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือทำห้องเนี้ยเป็นห้องนอนลูกได้
อืม ก็คือขยับขยายขึ้นมาหน่อย
ขยับขยายครอบครัวทำงานมาในระยะหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะเลือกไซส์ที่แบบกว้างกว่า
อืม
one bedroom ได้อย่าง one bedroom ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบ
อืม
first jobber ไหมเพิ่งทำงานใหม่ๆไหม
ใช่ก็คือเพิ่งเริ่มทำงานแล้วก็ผ่อนธนาคารเงี้ยก็คือประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆเนาะก็คือเรียกได้ว่าผ่อนสบายๆอยู่ไม่ต้องแบบลำบากตัวเอง
อืม อื
แล้วก็แบบจริงๆแม้ว่ามันจะเป็นห้อง26ตารางเมตรหนึ่งห้องนอนนะคะแต่ว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาความกว้างของห้อง
ม ครับ
และความครบครันที่เขาให้เนี่ยมันคือตอบโจทย์อยู่ว่าอืม
ก็เหมาะสำหรับแบบสมาชิกยังไม่เยอะและผ่อนแบบไหวด้วยไม่ได้หนักมากเกินไปแต่อย่างห้อง
ใช่ อืม
One Bedroom Plus นะครับราคาก็จะเริ่มต้นที่ 4,630,000 บาท
อืม
ไม่ไหวแล้วผมรู้สึกว่าผมจองห้องนี้แหละคุณกิฟต์
เอาเห รอ
One Bedroom Plus ผมไม่สนใจแล้ว
คุณมีคนกู้ร่วมยัง
ผมกู้คนเดียวเลย
โอ้
นี
กู้คน่เดียว
กู้คนเดียวแต่จะผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องนึงนะ
<laughs>
<laughs> แต่กู้คนเดียวไปก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้ดอกเบี้ยแบงก์ถูกมากด้วยไงคุณกิฟต์
อ๋อใช่ใช่ใช่ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อวันเบสเหมือนกัน
ใช่โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปที่ sales gallery เลยก็คือไปที่ล็อบบี้
ไปค่ะรูดบัตรเลยปรึกษาเลยโอเค
รูดเลยล็อบบี้ตึก A ไปแล้วไม่ไหวแล้วอยากได้มากนะฮะ One Bedroom Plus
คุณไอซ์ทำอะไรอะคะ
หาของกินอยู่คุณกิ๊ฟ
หิวเหรอมา
จะบ้าเหรอจะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเดี๋ยวพาไปกินแถวนี้ของอร่อยมานี่ก่อน
บอกว่าสวนที่นี่สวยมากเลย
ใช
แล้วเป็น่ไงคิดจบหรือยังผมบอกแล้วว่า
โอ้ยังคิดไม่ได้อะ
one bedroom ดี one bedroom plus ดีกว่าคุณกิฟต์
แต่ one bed ก็คือราคาโอเคเลยแล้วก็ได้ฟังก์ชันห้องแบบว่าโอเคด้วยอะ
แต่เพิ่มตังค์นิดเดียวเหมือนได้ two bed นะอะถ้า one bedroom plus 35 ตาราง
แต่ว่าถ้า one bed เราก็ผ่อนสบายไงผ่อนธนาคารแค่แบบหมื่นต้นๆเงี้ยเหลือเงิน
อันนี้ก็เพิ่มมาอีกแค่ประมาณ 4-5 พันก็ได้แบบห้องใหญ่แล้วไหม
ฉันอยู่คนเดียวไงก็พอแล้วกับ
โอ้
one bed
อ่ะเอางี้ละกันนะครับก็คือต้องบอกว่าทั้งสองห้องที่เราพาไปดูเนี่ย
ค่ะ
มีระบบ Home Automation ด้วยนะ
อ๋อใช่
ก็คือทำอะไรเปิดปิดไฟสั่งผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้
อันนี้แหละเป็นจุดขายเขาด้วย นี่ไง26ตารางเมตรก็ได้ home automation แล้วคุณไหน
เปิดแอร์ปิดไฟได้หมดเลยตั้งแต่ 26 ตารางเมตรก็ได้
อืม
35 ตารางเมตรก็ได้นะครับและตอนนี้ราคาพิเศษมากซึ่งเขาเริ่มต้น
ค่ะ
2,990,000 บาท
อืม
แต่ ถ้าใครมาจากรายการ SC Sneak Peek ครับ
ยังไงคะ
เอาส่วนลดไปเลย
เท่าไหร่คะ
บอกไปเลยบอกที่ปรึกษาการขายเลย 50,000 บาท
คือเดินเข้ามาโครงการบอกเลยว่าดูรายการ Sneak Peek มาได้ 50,000 บาทเลย
ใช่ครับแล้วก็ยังได้ฟ้รีออด้วย3รายการมีอะไรบ้าง
โอ ก็มีฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะก็คือจะมีค่าธรรมเนียมการโอนก็จะมีค่าส่วนกลางนะคะแล้วค่ากองทุนนี
โอ้โหคือคุ้มมากเลยอะดูรายการนี้
่ ไง
สุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ค่ะ
www.scasset.com ครับแล้วก็ฝากติดตามไปทาง
ค่ะ
YouTube ในchannel ของเราด้ว่ย
ใช
SC Asset Online เนาะ
ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเลือก
อ้าวคุณอ้อ
อ้าวคุณอ้อ
ห้องได้หรือยัง
เฮ้ยเซลล์มาแล้วว่า
ยังไม่ได้
คุณอ้อที่ปรึกษา
บอก
เลยอะ
การขายมาแล้ว
แล้วว่าดีทั้งคู่เห็นไหม
เลือกไม่ถูกเลยอะ
คุณผมอยากได้ one bedroom plus มาก
คือลูกค้าที่นี่อะค่ะเข้ามาชอบตัดสินใจไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าใช่เพราะว่าห้องไหนก็สวยราคาดีด้วยตอน
ใช่ไหม อืม อืม
ใกล้หมดยังใกล้หมดยัง
นี้ ใกล้จะหมดแล้วค่ะตอนนี้เราขายได้อยู่ที่
เฮ้ยคุณไอ ซ์
70%แล้ว
70% แล้วคุณไอซ์
70%
เดี๋ยววันนี้คุณไอซ์กับคุณกิฟจองอีกก็ลดลงไปอีก
คุณ
โอ้โห
โอ้โห ยังไงดีคุณไอซ์
ปางั้นเดี๋ยวเราไปทำจองกันดีกว่าไปรูดบัตรเครดิตเลยค่ะทางนี้เลยค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวก็ลาคุณผู้ชมนิด
แอบกลับบ้านไม่ทันแล้วนะฮะตอนนี้โดน
ก่อนที่เราจะจองเราลาคุณผู้ชมนิดนึง
แอบกลับบ้านไม่ทันแล้วอะที่ปรึกษาการขายมาขนาดนี้แล้วนะฮะไปเข้า
มาแล้วนะคะ
ค่ะ
ห้องน้ำก่อนได้ไหมฮะ
มานี่คุณอ่ะต้องจองห้อง one bed plus
ต้องจองแล้วเนาะเอา one bed plus ไปโอเคเราทั้ง3คนก็เดี๋ยวจะไป
ค่ะ
ค่ะ
จองกันก่อนนะครับบอก
ใช่
ค่ะ
เลยก็สามารถเข้ามาดูกันได้ one bedroom 26 ตารางเมตร
อืม
one bedroom plus 35 ตารางเมตรฝากไว้ด้วย Chambers on the Station
ค่ะ
ติด BTS 230 เมตรครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะเราทั้ง3คนพบกันใหม่ใน
ค่ะ
EP หน้าสวัสดีคร
สัวัส
บ
นี่ค่ะ
ดีค่ะมาเชิญ
ไปฮะไหน quotation
ไปจอง
ด้านนี้เลย
อยู่ไหน
ค่ะ
ค่ะมารูดการ์ดด้านนี้เลยค่ะ
คุณ